อุ้ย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 
ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเบ็ดตอนเช้านะผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันมา
มาดูเบ็ดคันแรกกันครับผมคันแรกนี่ก็โดนเลยนะครับผมเป็นปลาช่อนนะผมขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ครับผมก็ขนาดประมาณ สองสาม นิ้วนะผมก็เป็นปลาช่อนตัวเล็กนะครับมาดูเบ็ดคันต่อมากันครับผมคันนี้ก็ไม่โดนนะครับผมคันนี้ก็เหยื่อหมดนะครับแล้วมาดูเบ็ดคันนี้กันครับผมคันนี้ก็เรียบร้อยครับโดนเป็นปลาช่อนนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ตุยไปแล้วนะครับผมขนาดปลาช่อนตัวนี้ก็ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับผมนี่ทุกคนแต้มที่สองนะครับแล้วมาดูเบ็ดคันนี้กันผมคันนี้ก็อยู่ที่ห้วยนะผมคันนี้ก็เป็นคันแรกในห้วยนะครับผมก็เอาขึ้นมาแล้วทุกคนทุกคนดูครับสายเอ็นขาดเลยครับทุกคนตัวนี้เอาไม่อยู่นะผมว่าขนาดน่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมทำให้สายเอ็นขาดเลยนะครับมาดูเบ็ดคันที่สองในห้วยกันคันนี้ก็มีอาการโค้งนะผมพอเอาขึ้นมาแล้วทุกคนดูครับผมสภาพขาดเหมือนกันนะครับผมสายเอ็นโอ้เอาไม่อยู่เหมือนกันนะผมตัวนี้ผมว่าตัวที่โดนแล้วมันขาดนี่น่าจะมีไซส์โลกว่าขึ้นแน่นอนนะแล้วมาดูเบ็ดคันนี้ครับผมคันนี้ผมก็เห็นน้ำขยับนะครับผมก็รีบวิ่งลงมาดูครับผมก็เรียบร้อยครับผมโดนปลาช่อนใหญ่ครับผมตัวนี้ก็ไซส์โลเลยนะครับผมตัวนี้แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมไม่โดนปลาชะโดกัดไปครึ่งหนึ่งครับผมเพราะว่าไม้นี้มีชะโดอยู่ด้วยนะผมแต่ว่าก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับก็เรียบร้อยครับผมแต้มที่สามไซส์สวยมากเล้ยนะครับหลังจากนั้นก็ดูเบ็ดคันอื่นมาเรื่อยๆผมคันนี้ก็ไม่โดนผมเหยื่อก็เหลือแล้วผมและคันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับผมคันนี้ก็สายเอ็นเบ็ดอยู่ข้างบนเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้ยังไงนะครับผมคือผมก็ใส่อยู่ตรงน้ำนะแต่ว่ามันขึ้นมาข้างบนได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วมาดูเบ็ดคันสุดท้ายกันครับผมคันนี้ก็มีอาการโค้งนะครับผมแล้วพอดึงขึ้นมาครับผม
โอ ไม่ อุ้ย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  ตัวนี้ก็โดนครับผมคันนี้ก็โดน โอ้ แต้มสีมาแล้วผมไซส์สวยมากครับตรงนี้ ว้าว นี่ทุกคนผลงานวันนี้ครับอย่างหมานนะทุกคนหมานไม่หมานก็คิดดูครับผมเบ็ดสองคันนั้นขาดเลยนะทุกคนนะหมานมากครับผมคลิปนี้ ตัวนี้ไซส์โลครับส่วนตัวนี้ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดครับผมส่วนตัวเล็กๆนี่ประมาณไซส์ประมาณสิบกว่ากิโลนะผม โอเค สี่ตัวถือว่าหมานใช้ได้ครับผม